นี่ลุงยังกล้าแบกหน้ามาขอฉันทำงานอยู่อีกเหรอ ใครจะกล้ารับลุงเข้าทำงาน ฮะ
ขอโอกาสลุงอีกสักครั้งนะครับ และลุงสัญญา ลุงจะไม่ทำแบบนั้นอีกครับ
คนขี้คุกอย่างลุงเนี่ย จะเลิกสันดานขี้ขโมยได้ยังไง นี่ทำไมไม่เปิดประตูให้ฉันเนี่ย นั่นมันซองเงินของฉันนี่ ฉันจะแจ้งตำรวจจับพวกแก นี่ลุงยังกล้าแบกหน้ามาขอฉันทำงานอยู่อีกเหรอ ใครจะกล้ารับลุงเข้าทำงาน ฮะ แล้วถ้าเกิดว่าลุงมาขโมยเงินฉันอีกอ่ะ ฉันจะทำยังไง
ครับผู้จัดการ ขอโอกาสลุงอีกสักครั้งนะครับ และลุงสัญญา ลุงจะไม่ทำแบบนั้นอีกครับ
<laughs> ขอโอกาส คนขี้คุกอย่างลุงเนี่ย จะเลิกสันดานขี้ขโมยได้ยังไง ฉันไม่รับลุงเข้าทำงานหรอก ไป
ผู้จัดการ
ไม่ต้องพูดละ นี่ลุง ฉันจะบอกอะไรลุงให้อีกอย่างนึงนะ ลุงไปสมัครงานที่บริษัทไหนอะไม่มีใครเขารับลุงหรอก เพราะประวัติของลุงอะมันเสียไปแล้ว แต่มีอยู่ทางนึงนะ ก็คือ นู่น ลุงไปนั่งขอทานนู่นไป เอ้า แล้วยังมายืนหน้าด้านอยู่อีก ฉันไล่ขนาดนี้แล้วยังไม่ไปอีก ออกไปได้แล้ว ไป
เอาปี
ในบัตรเนี้ย มีเงินอยู่5 ล้าน ผมให้ลุงนะ
ปี มึงทำอะไรอ่ะ นี่มึงขโมยเงินผู้จัดการเหรอ
เปล่านะลุง
โกหก หลักฐานที่อยู่คามืออ่ะ ยังไม่ยอมรับอีก
ผมขอเถอะนะลุง ลุงอย่าบอกใครเลยนะว่าผมเป็นคนขโมยอ่ะ
ไม่บอกก็ได้ แต่มึงต้องเอาซองเก็บไว้ที่เดิม
ไม่ได้นะลุง ผมจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆ เมียผมกำลังท้องอ่ะ ลุงอย่าบอกใครเลยนะ
ไม่ได้ ถ้ามึงทำแบบนี้ โดนจับขึ้นมา มึงติดคุกแน่
นั่นใครอยู่ในห้องน่ะ เปิดประตูหน่อย
ลุง เราจะทำยังไงกันดีอ่ะ ผมยังไม่อยากติดคุกนะลุง ลุงต้องช่วยผมนะ ผมมีลูกมีเมียต้องดูแลอ่ะ
เอาซองมานี่
นี่ทำไมไม่เปิดประตูให้ฉันเนี่ย นั่นมันซองเงินของฉันนี่ นี่พวกแกสองคนรวมหัวจะขโมยเงินฉันใช่ไหม ฉันจะแจ้งตำรวจจับพวกแก
ผู้จัดการอย่าแจ้งตำรวจจับเลยนะครับ ปีมันไม่เกี่ยว ลุงเป็นคนทำเอง ช่วงนี้ลุงร้อนเงินอ่ะ ไม่รู้จะทำยังไงดี ปีเข้ามาห้ามแล้ว แต่ลุงไม่ฟังเอง
ลุง
หยุด ลุง นี่ลุงก็แก่มากแล้วนะ ยังจะทำเรื่องพวกนี้อีก คราวนี้แกได้ติดคุกหัวโตแน่
คนคนนี้นี่เอง ที่พี่เคยบอกว่ามีพระคุณกับพี่
ใช่แล้วครับ ถ้าไม่ได้ลุงคนนี้ ป่านเนี้ย ผมเป็นไอ้ขี้คุกไปแล้ว เราคงจะไม่มีวันนี้ ลุงครับ เพราะผมคนเดียวแท้ๆเลยอะ ที่ทำให้ลุงเป็นแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอก เรื่องก็ผ่านไปตั้งนานละ ว่าแต่เองเหอะ ไปไงมาไงถึงได้ร่ำรวยขนาดนี้เนี่ย
ก็วันที่ลุง โดนจับเข้าคุก ผมก็ลาออกจากอาชีพรปภ.เลย แล้วก็ไปกู้เงินทำธุรกิจ ตั้งใจทำมาหาเงินเพื่อลูกเพื่อเมีย จนประสบความสำเร็จนั่นแหละครับ
ลุงดีใจด้วยนะ
เพราะความเสียสละของลุงแท้ๆเลย ที่ทำให้ผมกลับตัวกลับใจสำนึกผิดเป็นคนดี เงินในบัตรเนี้ย ลุงเอาไปใช้เลยนะ ถือว่าเป็นค่าชดเชยเวลาของลุงที่เสียไป
จริงๆลุงก็ไม่อยากอยู่เฉยๆหรอก ลุงอยากทำงานมากกว่า แต่ไปสมัครงานที่ไหน ก็ไม่มีใครรับลุงเข้าทำงานเลยอะ เพราะประวัติลุงไม่ดี
ไม่เป็นไรหรอกนะลุง เดี๋ยวลุงมาทำงานบริษัทผมนะ
จริงนะ
จริงครับ